สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ส่งคำถามมาถึงเรา และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกันครับ เราไปพบกันเลยดีกว่ากับท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีนักธุรกิจถามคำถามสั้นมากๆเลยคุณหมอว่านาทีนี้ยุคนี้แบบนี้ทำงานแบบไหนจึงจะได้ยอดครับ
คำถามสั้นมากนะคะแต่เอาอย่างนี้ค่ะ
<laughs> ครับ
หมอจะบอกว่านาทีนี้เนี่ยข้อแรกเนี่ยนะคะ ยอมรับความจริงในบางสิ่งก่อนนะคะ ข้อแรกก็คือเศรษฐกิจมันฝืดมาก ฝืดทั้งโลกเลยนะคะ ทั้งโลกนี้แทบจะมีปัญหา แทบจะหาประเทศที่ไม่มีปัญหาไม่เจอเลยนะอาจารย์เอกนะคะ
อืมครับครับ
คุณคงติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเงินฝืดมากๆเนี่ย อารมณ์คนเนี่ยมันก็จะไม่อยากจับจ่ายใช้สอยไปด้วย
ครับ
นะคะ ทั้งคนที่จนจริง ทั้งคนที่มีเงินแต่ไม่อยากใช้
อืม
คนจนจริงมีเยอะกว่านะนะคะ คนจนจริงมาจากอะไร มาจากการกระทบกันเป็นโดมิโน เมื่อ เมื่อตลาดหุ้นซบเซานะคะ เมื่อหลายๆประเทศมีปัญหานะคะ เมื่อ เอ่อ การ เราเรียกว่า คนเนี่ยไม่อยากใช้เงินก็ทำให้โรงงานต่างๆก็มีผลกระทบ ภาคส่งออกมีผลกระทบ คนที่ทำงานอยู่ในภาคโรงงานทั้งหมดอาจจะได้ โอ ที น้อยลงนะคะ
ครับ
มีการ เลิกออฟ คนมากขึ้นนะคะ ผู้บริหารระดับสูงๆเกิดความไม่มั่นคงในชีวิต กลัวว่าเดี๋ยวเขาไม่จ้างเราต่อ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดความปั่นป่วนต่อการซื้อกินซื้อใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นขายตรงหรือค้าปลีก
อืม
การซื้อของเนี่ยจะอยู่ในภาวะเงินฝืด
ครับ
นะคะ แต่ความเป็นต่อใน Giffarine ก็คือว่าเรามีอะไรมากกว่านั้น เรามีการสร้างรายได้ให้กับคนในฐานะเจ้าของกิจการ ที่พูดกันเสมอว่าเข้ามาเป็นเจ้าของบริษัทลูกอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณถามสั้นๆว่านาทีนี้ทำยังไงจะได้ยอดหมอก็จะตอบสั้นๆว่านาทีนี้ถ้าคุณสามารถทำให้คุณแต่คนเต็มใจที่จะก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของ
อืม
Giffarine คุณจะได้ยอดค่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเป็นเจ้าของเนี่ยเขาจะใช้สินค้าที่เขาเป็นเจ้าของ
อืม
และเขาจะไปแนะนำเพื่อนๆมาเป็นเจ้าของต่อ และทุกคนจะมีรายได้เนี่ยกลับคืนมาด้วยความเป็นธรรม เป็นเงินบริสุทธิ์ที่ไม่ได้เอามาจากการเอาเปรียบ หรือว่าเอามาจากการโกงใคร แต่เป็นการเงินที่ได้มาจากการเข้าใจช่องทางการตลาดอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ อืม
เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ให้เดินหน้าทำงานด้วยการชวนคนมาเป็นเจ้าของ
ครับ
Giffarine ให้เขาใช้สินค้าที่เขาเป็นเจ้าของ และบอกความเป็นต่อที่เรามีค่ะ และถึงตรงนั้นเนี่ยพอโครงสร้างเครือข่ายของคุณแข็งแรง การซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำของคนเป็นเจ้าของจะเกิดขึ้น คุณก็จะสามารถรักษายอดกลุ่มให้เติบโตได้
ครับพูดถึงนาทีนี้ถ้าเกิดว่าพยากรณ์เศรษฐกิจอย่างที่คุณหมอว่า มันไม่มีประเทศไหนที่มันไม่มีปัญหา <chuckles> และไม่มีใครช่วยใครได้ด้วย
และไม่มีใครช่วยใครได้ด้วยนะเอา ใช
เพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างจุดเริ่มต้นสำหรับตัวเราเองเราอาจจะต้องต้องยอมรับก่อนว่าเราอาจจะต้องทำงานเร็วขึ้นหรืออดทนมากขึ้นกว่าในยุคก่อนๆด้วยใช่ไหมคุณหมอ
่ อืมมีสี่อย่างที่หมอพูดเมื่ออังคารที่แล้วนะคะหมอพูดว่าวันนี้เนี่ยคนที่จะไปรอดต่อเนี่ยคือคนที่หารายได้เป็น
ครับ ครับ
นะคะเป็นคำพูดที่หมอไม่ค่อยชอบพูดแต่หมอก็ต้องพูดก็คือว่า
อืม
คนที่จะอยู่อย่างสวยงามในอนาคตคือคนที่หารายได้เป็นและเป็นคนที่มีเงินเข้ามาในชีวิตได้ตลอดไปอย่างยั่งยืนด้วยไม่ใช่ได้เป็นก้อนๆต้องพูดตรงนี้นะคะได้เป็นก้อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสี่ข้อนะคะที่บรรยายไปละและขอย้ำนะคะว่า
ครับ อืม ครับ
จำเป็นสำหรับวันนี้ข้อแรกก็คือว่าคุณต้องมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเองต่องานที่ทำและมี belief หรือความเชื่อว่า Giffarine จะทำให้คุณเติบโตได้และมีรายได้ที่ยั่งยืนแบบ sustainability นะคะข้อที่สองเนี่ยคุณต้องมีความรู้ที่เกี่ยวกับงานของ Giffarine นะคะความรู้ว่ามันต้องรู้เรื่องสินค้ามันต้องรู้เรื่องอะไรโครงสร้างรายได้อะไรใครถามอะไรมาตอบได้หมดข้อที่สามเนี่ยคุณต้องมี process หรือการทำงานที่ถูกต้อง นะคะว่าต้องทำงานแบบนี้แบ่งงานเป็นภาคสนามพัฒนาตัวเองนี่นั่นโน่นและข้อสุดท้ายคุณต้องมีความเร็ว speed competency นะคะเขาบอกว่าวันนี้ไอ้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามส่วนใหญ่จะสอบผ่านแต่จะไม่ผ่านข้อสุดท้ายค่ะ
อืม ครับ
speed ค่ะคุณเร็วไม่เท่าคนอื่นคุณเร็วไม่เท่าช่องทางอื่นคุณก็อยู่ไม่ได้นะคะคุณก็ต้วมเตี้ยมเหมือนไฟไหม้ป่าอย่างเงี้ยนะคะจะเห็นว่าสัตว์ที่วิ่งเร็วก็รอดสัตว์ที่วิ่งช้าก็ตายค่ะ
อืม อืม อืมครับ
เพราะไฟมันลามมาแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือการปรับตัวด้วยส่วนหนึ่งถ้า
ใช่ค่ะ
ทั้งวิธีคิดวิธีการทำงานในยุคสมัยที่กำลังหลายๆคนอาจจะต้องอาศัยความรวดเร็วด้วยเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ต้องให้กำลังใจกันด้วยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังมีโอกาสแปลว่าเรายังมีความโชคดีอยู่ในโอกาสนั้นต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็หมอก็มองว่าเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ยมองเป็นลบก็ลบตามไปแต่ถ้ามองเป็นบวกเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะชวนคนเนี่ยมามีรายได้เพราะจริงๆคนไทยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้จริงๆนะคะว่าเขาสามารถที่จะสร้างรายได้จากสินค้าที่เขาซื้อใช้ในราคาเดียวกันในคุณภาพที่ดีกว่าด้วยการทำให้คนไทยด้วยกันที่ยังลำบากที่ยังต้องส่งลูกเรียนหนังสือที่ยังไม่ได้มีสภาพคล่องทางการเงินพอสมควรเนี่ยได้มีโอกาสมองเห็นเม็ดเงินตรงนี้ที่เราทั้งหมดซื้อกินซื้อใช้โดยไม่ได้เอาเปรียบใครอย่างแน่นอน
ครับ ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้ข้อคิดดีๆจากคุณหมอไปแล้วผมเชื่อว่าในยุคนี้เราจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณหมอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ